การขับเคลื่อนการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเจดีย์ชัย อำเภอปัว จังหวัดน่าน ด้านการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 1. มีสถานที่ดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบล ตั้งอยู่บ้านปงหนึ่ง หมู่ที่ 9 ตำบลเจดีย์ชัย มีความเป็นสัดส่วน สะอาด และสะดวก 2. มีฐานข้อมูลกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลครบถ้วนเป็นปัจจุบัน จำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเจดีย์ชัย ประเภท บุคคลธรรมดา อายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป ทั้งหมด 1,931 คน จำนวนสมาชิกประเภทกลุ่มองค์กร ระดับตำบลมี 1 องค์กร ระดับหมู่บ้านมี 9 องค์กร 3. มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างเป็นระบบ 4. มีแผนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบลและดำเนินการตามแผน 5. มีโครงสร้างคณะทำงานและบทบาทหน้าที่ที่ชัดเจน บทบาทหน้าที่ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเจดีย์ชัย คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเจดีย์ชัย มีบทบาทสำคัญ ในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านการเงิน และด้านการพัฒนาศักยภาพสตรี โดยมีหน้าที่หลักได้แก่ การกลั่นกรองและพิจารณาโครงการ 1. ตรวจสอบหลักฐานและให้ความเห็นในโครงการที่สมาชิก หรือบุคคล ธรรมดา หรือองค์กรสตรี ยื่นขอรับการสนับสนุนเงินกองทุน ทั้งประเภทเงินทุนหมุนเวียนเงินกู้ เพื่อพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ และประเภทเงินอุดหนุน หรือทุนให้เปล่า เพื่อกิจกรรมพัฒนาศักยภาพ สร้างสวัสดิการ และแก้ไขปัญหาสตรี ก่อนนำเสนอต่อคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนอำเภอ อกสอ เพื่อพิจารณาต่อไป 2. การประชาสัมพันธ์และให้คำแนะนำ สร้างความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนตำบล วัตถุประสงค์ วิธีการขอรับการสนับสนุน และการสมัครเป็นสมาชิก ให้กับสตรีและประชาชนในพื้นที่ 3. ให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาแก่สมาชิกในการจัดทำโครงการ การใช้จ่ายเงิน การดำเนินงานตามโครงการและการชำระคืนเงินกู้ยืม 4. การประสานงานและสนับสนุนส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานกองทุน และสมาชิกในเขตพื้นที่ตำบลเจดีย์ชัย 5. การติดตามและรายงานผล ติดตามการดำเนินงานของกองทุนและสมาชิกที่ได้รับสนับสนุนเงินทุน รวมทั้งการติดตามการชดใช้เงินยืมคืน หรือหนี้ รายงานผลการดำเนินการ ปัญหา และอุปสรรคของสมาชิก ต่ออกสอ เพื่อหาแนวทางแก้ไขและพัฒนาต่อไป ผลการบริหารจัดการหนี้ระดับตำบลตั้งแต่ปีคศ 2566 ถึงปัจจุบัน มีจำนวนโครงการทั้งหมดที่ดำเนินอยู่จำนวน 3 โครงการ เป็นจำนวนเงิน 550,000 บาทถ้วน
ผลสำเร็จของการดำเนินงาน การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลเจดีย์ชัย ด้านการเข้าถึงแหล่งทุนและเศรษฐกิจ สมาชิกสตรีในตำบล สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ หรือเงินทุนหมุนเวียน ได้อย่างทั่วถึง ทำให้สตรีมีเงินทุนไปประกอบอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ และขยายกิจการของตนเอง เกิดกลุ่มอาชีพ หรือวิสาหกิจชุมชน อัตราการชดใช้เงินยืมคืน หรือหนี้ที่ดีขึ้น เนื่องจากคณะทำงานมีการติดตามลูกหนี้อย่างใกล้ชิดทำให้เงินทุนสามารถหมุนเวียนกลับมาช่วยเหลือสมาชิกรายใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง มีการเพิ่มบทบาททางสังคม สตรีมีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจเพิ่มขึ้น ทั้งในระดับครอบครัวและชุมชน รวมถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสาธารณะ และการเป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานพัฒนาตำบล เกิดกลไกการขับเคลื่อนที่เข้มแข็ง คณะทำงานตำบลทำหน้าที่เป็นจุดประสานงาน และกลไกหลัก ในการเชื่อมโยงสมาชิกกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และเจ้าหน้าที่รัฐทำให้การทำงานในพื้นที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย การขับเคลื่อนของคณะทำงานตำบล ถือเป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นเครื่องมือที่เข้าถึงสตรีในทุกระดับอย่างแท้จริง และทำให้เกิดการพัฒนาสตรี อย่างครบวงจรทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ